สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็จะมารีวิวนะครับโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับที่อยู่ในการสุ่มกาชานะครับก็คือลาติออสนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขอฝากช่องใหม่นะ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปอื่นเกมได้ใน playlist นะครับผม Poke Saga นะครับก็อยู่ใต้คลิปก็มีครับท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับในส่วนของ โปเกมอนตัวนี้นะครับ ลาติออสนะครับก็มีสุ่มกาชา10 ครั้งนะเป็นสุ่มการันตีนั่นเองนะครับผม ก็สามารถเอาเศษชิปมันมาแลกได้ซึ่งตัวนี้นะจริงๆแล้วมันก็มีหาจับในเขตจับด้วยนะซึ่งก็ อยู่ในสภาพอากาศนะครับแบบนี้นะครับพาไปดู ก็มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ครับพาไปดู เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในเขตหมอกทึบนะ2ตัวเลยนะครับผมโอเคก็มาดูความสามารถของมันกันนะครับผม ในส่วนของ ตัวนี้นะครับผมบอกตัวนี้ก่อนเลยนะตัวสีฟ้านี่ครับ ลาติออสนะครับลาติออสเป็นโปเกมอนมังกรพลังจิตนะก็มี stat โดยรวมอยู่ที่ประมาณ603นะอันนี้เป็นร่างแรกเท่านั้นนะครับมันสามารถพัฒนาการไปร่างเมกาได้นะครับซึ่งร่างเมกาเนี่ยก็จะเก่งขึ้นอีกนะ นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนร่างเมกาได้นะครับ stat มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะเป็นสีตัวสีม่วงเนาะ โอเคก็นะครับพลัง603นะครับจะเน้นไปทางด้านความเร็วนะครับเป็นโปเกมอนโจมตีนะสายเวทเนาะเป็น Special Attack นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ในส่วนของลาติออสลาติอาร์ตเนี่ยถ้าเป็นลาติออสตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมี buff พิเศษของตัวมันเองด้วยซึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีกับทีมมังกรด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยืนคู่กัน กับลาติอาร์ตเนี่ยนะครับก็ตัวแดงๆเนาะก็จะมี ผลดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะครับอยากให้รีให้ stat ส่วนใหญ่เป็น speed นะจะดีมากนะครับในส่วนของนิสัยเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับในส่วนของนิสัยนะฮะ ถ้าเป็นสาย Special Attack นะครับก็ให้เป็นนิสัยแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็นนิสัยขี้ขลาดครับแล้วก็โบราณนะครับผมก็จะส่งเสริมในส่วนของ สาย Special Attack นั่นเองนะครับผม ต่อกันนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับก็เป็น speed ก็แล้วกันนะผมว่า speed ดีสุดละสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์นะฮะ ความสัมพันธ์ก็สามารถจับได้หลายตัวครับเริ่มที่เคสคิงก่อน Special Def กับ Def นะ พูเทล่าได้ Special Attack นะครับแล้วก็ลาติอาร์ตได้เป็น speed นะครับแล้วก็เรียก้าได้เป็นเลือดนะก็สามารถจับได้นะครับซึ่งตัวนี้ครับไม่มีปลดกระดิ่งนะก็คือจับได้แค่4ตัวเท่านั้นนะ โอเค ถัดไปนะครับผม ก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะฮะอาวุธสวมใส่ของลาติอาร์ตครับ ก็แน่นอนครับใส่เขี้ยวมังกรแหละนะครับ เขี้ยวมังกรก็ได้พลังโจมตีธาตุมังกรนะ หรือจะเป็นเขี้ยว speed ก็ได้นะครับ เขี้ยว speed ก็สามารถสวมใส่ได้เช่นกันนะครับ จะเพิ่มความเร็วให้กับตัว ลาติออสเองนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านในมันจะมีกล่อง blessing ด้วยนะ เครื่องเติบโตนะครับ ก็หาใส่ได้นะ เพิ่มฮิตก็ได้นะครับ แล้วก็ต้านทาน cri โอกาสติด cri หลบหลีกก็ได้ ส่วนใหญ่ผมจะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลาติอาร์ตเนี่ยผมจะใส่พวกหลบหลีกมากกว่านะ ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ มันก็ จะ double ทวีคูณพลังแล้วก็ stat ภายในด้วยนะ โอเค ถัดไปที่เหลือก็ไปอัพกันนะครับอาร์บิคอน rune ริบบิ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งค่าความสนิทค่าความผูกพันก็ไปอัพได้นะครับ รวมไปถึงค่าความพยายามด้วยนะครับ ก็ไปอัพกันนะครับ เรามาดูความสามารถพลัง stat กันดีกว่า skill นะครับผม เริ่มกันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนของ skill ตอนเป็นร่าง Mega เลยแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดกว่านะ ในส่วนของร่าง Mega นะครับ ร่าง Mega นะ นี่ตัวสีฟ้าร่าง Mega เนาะ นี่ตัวนี้เลยนะครับร่าง Mega นะ โอเคสำหรับร่าง Mega ครับ พอเปลี่ยนเป็นลาติตัวนี้นะ นี่ดูนี่อันนี้ลาติอาร์ตนะครับ ลาติอาร์ต Mega นะครับลาติอาร์ต Master นี่ลาติออสตัวนี้นะครับ สีฟ้าลาติออสนะครับผมมันที่พูดสลับตลอดนะลาติออสลาติอาร์ตนะเอาลาติออสตัวสีฟ้าแล้วกันนะครับลาติออสตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะร่าง Mega นะก็จะมีนี่ครับWater Guard นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ทั้งกายภาพและเวทนะครับให้กับธาตุมังกร พลังจิตมีผล4รอบนะ ก็คือง่ายๆเลยนะครับเอาไปตั้งทีมมังกรพลังจิตก็จะส่งผลดีมากๆนะครับ แล้วก็ skill โจมตีนะครับ Luster Purge นะครับผมก็สร้างความเสียหายแบบกลุ่มนะ โจมตีเป็นธาตุพลังจิตนะครับ 40 นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ เป็น skill ช่วยเหลือนะครับ ตัวลาติออสมี skill ช่วยเหลือด้วยก็คืออาจจะสุ่มเพิ่มนะครับ พลังโจมตีกายภาพและเวทนะครับ แล้วก็ความโกรธ 35% นะครับให้กับโปเกมอนฝ่ายเราตัวหนึ่งนะครับผมก็สุ่มเอานะ ไม่รู้ไปโดนใครนะครับ แต่ก็ได้ buff ตรงนี้ไปนะ ทั้งพลังโจมตีทั้งความโกรธนะครับผม ถัดไปเป็น Dragon Breeze นะครับผมก็เป็นท่าโจมตีท่ามังกรนะครับ มีโอกาส 30%ทำให้เป้าหมายสับสนนะ โจมตี 70 ด้วยกันนะครับ ultimate เป็นDraco Knight นะครับ ก็สร้างความเสียหายท่ามังกรนะครับ โจมตี 115 ด้วยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีคร่าวๆนะครับของตัว เมกาลาติออสนะครับผมพอเปลี่ยนร่างเมกาก็จะเป็นตัวสีม่วงนะฮะ แล้วก็มี skill ที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผม ต่อนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของ skill ลึกลับนะครับ ก็ให้ใส่เป็นพวก critical ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ใส่เวท speed นะครับ เด้งเลือดก็ใส่ได้นะครับ สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้นะ สังเคราะห์แสงนะครับ เพิ่มความโกรธอะไรเงี้ยก็สามารถสวมใส่เข้าไปได้ให้ครบ 8 ช่องเลยนะครับผม ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ก็ให้ใส่เป็นพวกประดับชุดก่อนก็ได้เป็นแบบนี้ครับ เพิ่มพลังโจมตีสูงสุดถึง 21%ใส่ 3 ชิ้นพร้อมกันนะ หรือเราจะไปใส่ประดับแบบ High Class นิดหนึ่งนะก็จะเป็นพวกประดับ Supreme Eternal Ho-Oh พวกนี้นะ Persistent Primal Deity Thunder Ho-Oh อย่างเงี้ยถ้าเป็นสายบูบูหน่อยก็ใส่ Thunder ซะนะครับผมถ้าเป็นพวกสายควบคุมหน่อยนะฮะสายควบคุมเนี่ยเขาจะใส่พวกนี้กันนะครับเดี๋ยวนะสายควบคุมจะเกี่ยวกับค่าฮิต ค่าฮิตค่าฮิตอยู่ไหนเอ่ยนะครับ ค่าฮิต อ่ะนี่อันนี้แต่ติด cri นะครับ นี่ถ้าเป็นสายควบคุมก็จะเป็นพวกPrimal Pendant อะไรพวกนี้นะก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการฝึกนะก็ฝึกให้ได้25นะเพราะว่ามันมีร่าง Master นั่นเองนะครับในส่วนของร่าง Master ครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ร่าง Master เนี่ยโหค่อนข้างดีเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม อ่ะเรามาดูกันที่ skill ติดตัวแล้วกันก็มี Eon Blue นะครับก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวทนะครับให้โปเกมอนฝ่ายมังกรในทีมเราทั้งหมดนะครับแล้วก็พลังจิตด้วยนะครับถ้าฝ่ายเรานะครับมีนะครับลาติอาร์ต Master นะก็เป็นตัวสีแดงนะครับเป็นร่าง Master เหมือนกันนะหลังจากโจมตีเป็นครั้งแรกครับจะปลดล็อกในส่วนของEon Blue นะครับผมทีมเราจะได้รับภูมิคุ้มกันนะครับไม่ให้ตายนะแล้วก็หลังจากที่โจมตีนะครับจะฟื้นคืนชีวิตได้1ครั้งนะครับแล้วเก็บเลือดได้ 10% นะครับผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn ครับลาติอาร์ต Master ฝ่ายเราจะยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Luster Purse นะครับท่านี้ก็จะเป็นโจมตีเป็นท่าพลังจิตนะ ก็ยิ่ง HP ตัวเองยิ่งน้อยนะครับพลัง skill จะแรงมากยิ่งขึ้นนะสามารถตีติดโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้นะเดิมทีมันตีไม่ติดนะครับผมแล้วก็ damage มันแรงขึ้นเป็น60ตีหมู่ด้วยนะ แล้วก็ skill นะครับช่วยเหลือจะเป็น power split นะครับผมก็ทำการสุ่มนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับทางกายภาพและเวท 35% นะครับแล้วก็เพิ่มความโกรธให้กับตัวเองนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีม1ตัวนะครับยกเว้นลาติอัน Master นะ skill นี้นะครับ จะมีผลครับกับลาติอัน Master นะครับแล้วก็ลาติออส Master ฝ่ายเรานะ แล้วก็ Dragon Pulse นะครับผมโจมตีท่ามังกรนะ ก็จะทำการสร้าง damage แล้วก็ท่านี้ครับตีทะลุเกราะนะครับทะลุโล่ป้องกันนะครับแล้วก็ ความแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับ speed ของตัวมันเองนะยิ่งตัวนี้มันเร็วนะครับ damage ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีโอกาส 90% ทำให้เป้าหมายติดวุ่นวายนะถือว่าติดตลอดแหละนะครับผมถือว่าแรงมากๆนะครับเป็น damage แรงที่ 90 เลยนะครับผม แล้วก็มี ultimate เป็น Dragon Shift นะครับผมท่านี้ก็จะสร้าง damage ท่ามังกรนะยิ่งเลือดตัวเองนะครับมีน้อย skill นี้จะแรงมากๆนะครับ damage สูงสุดถึง 150 เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะฮะมันต้องยืนคู่กันนะครับกับ Latias Master นะ ยิ่งยืนคู่กันนี่ยิ่งเถื่อนนะครับ damage แรง speed เร็วกันอมตะช่วยเหลือเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มพลังโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะ ยืนคู่กันเลยนะครับปกตินะครับผมก็จะเอาไปยืนกันกับพวก ลาติออสลาติอาร์ Master นะครับซ้ายขวานะตรงกลางเป็นคิวเรมยูโนวาครับเถื่อนๆเลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู skill การออก skill ของตัวนี้กันคร่าวๆเนาะ ก็เข้าไปจัดทีมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทีมนิดนึงนะฮะ ก็หลักๆมันต้องเล่นทีมมังกรแหละนะครับทีมมังกรเนี่ยเจ๋งสุดละสำหรับตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้ผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะเดี๋ยวให้ดู skill ก่อนนะครับ ไปออก skill กันนะ ลองดูนะครับ เช็ค skill กันว่าไหวไหมนะ ยืนตัวเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับมันต้องยืนกับเพื่อนนะ นี่ เป็นตัวฟรีเดี๋ยวหาจับได้ครับสุ่มกาชาก็ได้มาถึงก็เพิ่มพลังก่อนเลยนะครับ แต่ว่ามันจะสุ่มให้เพื่อนนะแต่ดูเราจะได้ไหมเราก็ได้เหมือนกันเห็นปะ นะครับ โอเคก็เริ่มที่ท่าโจมตีพลังจิตก่อนแล้วกันแบบกลุ่ม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โจมตีมังกร โอเค แล้วก็ ultimate ครับเป็น Dragon Knight ประมาณนี้นะครับ เพิ่มพลังเปิดโล่ อันนี้คือการออก skill ของเขานะ ตุ้มประมาณนี้นะครับผม เราก็จะจัดทีมประมาณนี้แหละครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับมันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะหรือจะเป็นพวกโปเกมอนตัวอื่นก็ได้นะครับพวก ไคริวนะครับกิลาติน่าอะไรก็ได้นะครับพาวเกียอะไรก็ได้ครับก็สามารถ เล่นคู่กันได้กับพวกลาติออสลาติอาร์ตอย่างเงี้ยฮะ ปกติเวลาเราจะอยู่ริมเนาะอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนตัวกลางตลอดแล้วกันนะครับเปลี่ยนตัวกลางเอาเนาะ อย่างประมาณนี้แล้วก็หาตัวกลางเปลี่ยนเอาประมาณนี้นะครับหาสับเอา นะครับผมหาสับเอาประมาณนี้โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ